ป้าผ่านไปไม่ได้จริงๆค่ะ กับกุหลาบเช้านี้นะคะ สวยแม้ว่าเช้านี้จะมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อย แต่ความแรงของ ฝนที่โปรยปลายลงมานั้นน่ะไม่สามารถทำอะไรกุหลาบได้เลยค่ะ กลีบแข็งที่สำคัญคือเช้านี้ กุหลาบที่ไม่รู้ชื่อที่มาเป็นแพ็คคู่นะคะ ส่งกลิ่นหอมออกมาด้วยค่ะ หอมมากกว่าชัวเอมานูเอลของป้าอีกนะคะ ดูสิคะ นี่ชัวเอมานูเอลค่ะ ดอกใหญ่อะเท่ากับฝ่ามือป้าเลยนะคะ ป้าก็ชื่นชมแล้วก็จับเขา มาดูแล้วดูอีกว่าเจ้าช่างอึดช่างทนนะไม่โรยเลยอ่ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่หกแล้ว จากวันที่บานวันแรกนะคะ ป้าสังเกตดูว่าเขาใหญ่จริงอ่ะ เพื่อนมาบ้านก็บอกว่าป้าทุนดีเลี้ยงกุหลาบได้สวยงามค่ะ อันนี้ดอกสีเหลืองก็เช่นเคยอะค่ะ ป้าไม่รู้ชื่ออีกอะ ต้นนี้ตอนซื้อมาเขาทำท่าจะ ง่อยนะคะ <laughs> คือเริ่มใบเหี่ยวใบร่วง ป้าก็เปลี่ยนดินค่ะ โดยล้างรากเขานะคะ แล้วก็ปรุงดินใหม่ เขาก็ออกดอกให้เห็นค่ะ นี่เรดบาคาร่านะคะ สวยจริงค่ะ เมื่อวานนี้ป้าเห็นต้นนี้ออกดอก สามสี่ ดอก แต่ เช้านี้ป้าสังเกตอีกต้นหนึ่งนะคะ กำลังเริ่ม แตกดอก ตุ่มๆอ่ะอีกหลายดอกเลยค่ะ เหมือนเขาแข่งกัน นี่ก็เป็นวาเลนไทน์นะคะ วาเลนไทน์เนี่ยน่าจะเป็นกุหลาบพันธุ์ผสมอ่ะ กุหลาบดั้งเดิมของไทยอ่ะนะคะ มาผสมกับอะไรป้าก็ไม่ทราบ แต่ดูว่าเขากลีบแข็งขึ้น กลีบใหญ่ขึ้น สมัยป้าเด็กๆเนี่ยเอามาร้อยมาลัยนะคะ เดี๋ยวนี้ ดูว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ นี่ก็เป็นกุหลาบช่อแดงๆนะ บางดอกไม่สมบูรณ์อ่ะ แต่ป้าก็ยังไม่กล้าทำใจไม่ได้ที่จะเด็ดเขาทิ้ง เนี่ยค่ะสวยไหมคะ เนี่ยคาดว่าอีกสองวันก็จะบานละ สองสามต้นเนี่ยเหมือนแข่งกันค่ะ ให้เจ้าของได้รู้ว่าฉันไม่ยอมกันหรอกนะ เธอบานได้ฉันก็บานได้นะคะ บานทุกวันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรดบาคาร่าที่กำลังออกดอกเล็กๆนะคะ แต่เรดบาคาร่านี่จะตูมนานค่ะ แล้วก็บานนานด้วย บานเป็นเดือนนะคะ ป้าก็มีความสุขนะ กับการดูแลกุหลาบอะค่ะ ป้าย้ำแล้วย้ำอีกว่าป้าดูแลเขาเหมือนทารกน้อย อันนี้เจอรี่เจนนิ่งค่ะ พอเขา ออกดอกมาเนี่ยจะเป็นพวงอะสิบกว่าดอกนะคะ พอเขาโรยป้าก็ตัดเขาทิ้ง เขาก็ออกใหม่ ป้ายังไม่ได้ทำค้างให้เขาเลื้อยนะคะ เจอรี่เจนนิ่งกับ เอ่อ ชัวเอมานูเอลเนี่ยเขาต้องมีค้างสำหรับเลื้อย นี่ก็เป็นกุหลาบมอนนะคะ มอนป้าก็มีมอนอยู่หลายมอนนะ ซึ่งติดใจ ในกลิ่นหอมของเขาค่ะ อันนี้ แม้จะดูกลีบบางเบา แต่เขาไม่ร่วงนะคะ ก็เป็นวันที่ สี่ที่ห้าแล้วค่ะ ป้าก็ชื่นชมกุหลาบนะ แบบเดินผ่านไม่ได้เลยทีเดียวแล้วที่สำคัญคือนี่ค่ะ แมวจรของป้านะคะ มาทุกเช้าเลยเดี๋ยวนี้มาทานข้าวที่บ้าน กุหลาบ แมนต้าค่ะ แมนต้านี่ก็กลีบแข็ง สวยอึดทน เดี๋ยวป้าก็จะตัดดอกเขาละ ให้เขาเปิดโอกาสให้ดอกใหม่ได้ขึ้นมาแทนที่ การดูแลเอาใจใส่อะป้าก็บอกไว้หลายหลายตอนนะคะ ถ้าทำอย่างป้า รักกุหลาบอะก็เริ่มเลี้ยงเลยค่ะ เลี้ยงตั้งแต่ง่ายๆก่อนนะ มอน ต่างๆอะค่ะ และถ้าจะขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งก็พวก ช่วยมานูเอลนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ
แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์